สวัสดีค่ะแม่น้อยพามาเก็บเห็ดไข่เนาะค่ะ เพิ่นอยู่ในโกนพุ่นค่ะ เอาเสียมเอาอันมีดขุดเอาค่ะ อู้ดอกนี้ดอกบักใหญ่หนึ่ง คือสิเอาได้ค่ะนั่น เฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว ก็เฒ่าที่บักหลายหนึ่งค่ะ อุ้ยคือสิเอาได้เนาะดอกนี้ โอ้ หักหักแตกแตกโอ้แตกเบิดเลยค่ะ มุนเบิดเลย เอาคือเก่าปิ้งได้อยู่จ้ะ เอามาปิ้งตำเนาะจ้ะ ใส่ละกระตาแม่น้อย อยู่โพน นี่แหละค่ะโพนอยู่หน้าพอดีแฟนเพิ่นมาตัดหญ้าแม่น้อยก็เลยมานำเพิ่นเนาะค่ะ เอาคือเก่าค่ะ พอดีตำพอดีตำ นี่ค่ะ ยังบ่เบิดเด้อค่ะ อยู่โพน ที่ขาแม่น้อย บ่ได้มาเบิ่งเฒ่าทิ่มเบิดค่ะ ที่ เพิ่นดอกเฒ่าเพิ่นค่ะ กระตาแม่น้อยก็ปีนความมีง่ายอยู่ อันนี้ก็ดอกหนึ่ง เอาค่ะเพราะว่าบ่ได้มาหน้าดูเนาะค่ะ นี่ค่ะ ดอกนี้แม่น้อยก็เอา เอามาให้ยายปิ้งตำเนาะค่ะ ดอกนี้แม่น้อยก็เอา พอดีแฟนมาตัดหญ้าแม่น้อยก็เลยขอมานำเพิ่นค่ะ นี่ไงค่ะข้างล่างเป็นเชื้อเห็ดมาค่ะ โอ้ เห็ดไข่ตำปนจ้า เก็บเห็ดไข่กันจ้า นี่ค่ะ เพิ่นดอกเถาเพิ่น ขาวๆนี่สิเป็นเชื้อเห็ดเนาะค่ะ เดี๋ยวก็ออกอีกค่ะ บ่แม่นบ่นี่ โอ้ยผีกะแม่นค่ะ กำลังออกเต็มอยู่ค่ะเดี๋ยวให้แฟนมาเบิ่งมือหน้า แม่น้อยว่าได้มาดอกมื้อนี้ขอหยุดขอลาป่ามาก่อน ขอลางานมาก่อน เรามาหาแนวมาให้ป่า อ้อมโพนค่ะอ้อมโพนวู้ ผีกระเทาค่ะ เทาเทาเทา มีแต่ดอกเทาเทา ได้ซ้ำนั่นล่ะค่ะย่างอ้อมโพนล่ะ ตำป่นอิ่มอยู่จ้า จ้าคลิปนี้แม่น้อยก็ ขอพอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ออกมาหน้ากันได้เก็บเห็ดอยู่ เห็ดไข่เฒ่า อันนี้ไว้เป็นเชื้อต่อไปเนาะค่ะ บ่คิดว่ามันสิมีติค่ะ เพราะว่า แฟนแม่น้อยเพิ่นก็ฮ้องก็เก็บเมื่อบางบ่กี่มื้อนี้เนาะค่ะ กำลังเป็นจีขึ้นน้อยขึ้นอีกก็บางหลายม้วนดินแตกนี่ก็สิแม่นค่ะนี่ ดินแตกๆนี่ก็สิแม่น ตัวแตกนี่มันยังแม่นนี่ ตัวนี้มันยังแม่นค่ะ เห็นปะคะ นี่คือเห็ดน้อยเด้อค่ะนี่ จ้าคลิปนี้แม่น้อยขอพอส่ำนี้ก่อนนะจ้าสวัสดีค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ ดอกสุ่มล่มค่ะอยู่หัวไฮปลายนานี่แหละจ้า